สอบใบขับขี่ Channel แอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน อย่าลืมไปกดโหลดกันด้วยนะ จะต่อใบขับขี่จาก ห้า ปีเป็น ห้า ปี แต่ขาดต่อ สาม เดือนแล้วไปต่อได้เลย หรือต้องทำอะไรเพิ่มหรือเปล่าครับ สามารถไปต่อได้เลยนะครับ ใบขับขี่ส่วนบุคคลชั่วคราว หมดอายุ หนึ่ง ปีกว่าๆแล้ว ต้องทำอะไรใหม่บ้างครับ ต้องสอบข้อเขียนใหม่อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ไปต่อใบขับขี่มาค่อนข้างนานแล้วครับ น่าจะหมดแล้วควรทำยังไงบ้าง ถ้าหากว่าใบขับขี่หมดอายุเกิน สาม ปีนะครับ ต้องอบรม ทำข้อเขียนและทดสอบขับรถเหมือนไปทำใบขับขี่ใหม่ครั้งแรกเลยครับ ต่อใบขับขี่จาก สอง ปีเป็น ห้า ปีต้องใช้ใบรับรองแพทย์ไหมครับ ไม่ว่าต่อหรือทำใบขับขี่ใหม่ก็ต้องใช้นะครับ การขอเลขทะเบียนรถใช้อะไรบ้าง บัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงและหนังสือแจ้งจำหน่ายรถนะครับ ใบขับขี่สาธารณะอายุเท่าไหร่ถึงจะทำได้หรอครับ ผมอายุ สิบแปด ปี ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสอง ปีบริบูรณ์นะครับ ข้อเขียนกี่ข้อถึงจะผ่านนะครับ ข้อเขียนมีจำนวน ห้าสิบ ข้อ จะต้องตอบให้ถูกอย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบห้า ข้อนะครับ ใบอนุญาตขับรถสาธารณะใช้เวลาอบรมเท่าไหร่ครับ ระยะเวลาอบรม สาม ชั่วโมงนะครับ ต่อใบขับขี่ส่วนบุคคล ห้า ปี สามารถต่อได้ล่วงหน้ากี่ปีครับ ต่อได้ล่วงหน้า สาม เดือนนะครับ อายุเยอะแล้ว สามารถไปต่อใบขับขี่ได้ปกติไหม ก็ไปต่อได้ตามปกติเลยครับ ใบขับขี่หายต้องไปแจ้งความไหมครับ ไม่ต้องนะครับ ให้เดินทางมาที่ขนส่ง พร้อมนำบัตรประชาชนมายื่นขอใบแทนใหม่ได้ครับ ใบขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์หมดอายุพร้อมๆกัน ต้องทำยังไงครับ สามารถต่อพร้อมกันได้เลยนะครับ ใบขับขี่สาธารณะอายุเท่าไหร่ถึงจะทำได้หรอครับ ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสอง ปีบริบูรณ์นะครับ อายุเยอะแล้วสามารถไปต่อใบขับขี่ได้ปกติไหม ก็ไปต่อได้ตามปกติเลยครับ ทำใบขับขี่ ห้า ปีเป็น ห้า ปี มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่หรอครับ ค่าธรรมเนียมและค่าขับขี่รวมกันเท่ากับ ห้าร้อยห้า บาทนะครับ ต่อภาษีรถใช้อะไรบ้างครับ หนึ่ง คู่มือจดทะเบียนรถ สอง พรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ สาม ใบรับรองการตรวจสภาพรถ สี่ หนังสือรับรองการตรวจทดสอบถังแก๊สนะครับ ใบขับขี่หมดอายุ ห้า ปีกว่าๆแล้วครับ ต้องทำอะไรบ้าง ถ้าขาดเกินกว่า สาม ปีต้องทำการอบรม ทำข้อเขียนและสอบปฏิบัติใหม่นะครับ ทำใบขับขี่รถจักรยานยนต์ต้องมีอายุเท่าไหร่ครับ ไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์นะครับ ข้อเขียนกี่ข้อถึงจะผ่านนะครับ ข้อเขียนมีจำนวน ห้าสิบ ข้อ จะต้องตอบให้ถูกอย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบห้า ข้อนะครับ ต่อใบขับขี่สามารถไปต่อได้ที่ไหน สำนักงานขนส่งทุกแห่งทั่วประเทศเลยครับ การขอแผ่นป้ายทะเบียนรถใหม่ ชำรุดหรือสูญหาย ใช้หลักฐานอะไรบ้างครับ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงของเจ้าของรถ สอง ใบคู่มือจดทะเบียนรถ ฉบับจริงนะครับ ต่อภาษีรถใช้อะไรบ้างครับ หนึ่ง คู่มือจดทะเบียนรถ สอง พรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ สาม ใบรับรองการตรวจสภาพรถ สี่ หนังสือรับรองการตรวจทดสอบถังแก๊สนะครับ จะชำระภาษีรถสามารถชำระได้ที่ไหนบ้างครับ เว็บไซต์ e-service เลยครับ ลิงก์ใต้นี้เลย ใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลชั่วคราว หมดอายุเกิน สาม ปี อบรมนานไหมครับ ระยะอบรม สอง ชั่วโมงนะครับ ใบขับขี่หมดอายุ ห้า ปีกว่าๆแล้วครับ ต้องทำอะไรบ้าง ถ้าขาดเกินกว่า สาม ปี ต้องทำการอบรม ทำข้อเขียน และสอบปฏิบัติใหม่นะครับ เป็นโรคลมชัก แต่คิดว่าสามารถขับรถได้ ทำใบขับขี่ได้ไหมครับ ต้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจครับ หากเป็นโรคที่เจ้าหน้าที่เห็นว่าอันตรายต่อการขับขี่ จะไม่สามารถทำใบขับขี่ได้ครับ ไปทำใบขับขี่แต่งตัวยังไงครับ ยังไงก็ได้ให้สุภาพนะครับ ทำใบขับขี่รถจักรยานยนต์ต้องมีอายุเท่าไหร่ครับ ไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์นะครับ ตอนทดสอบสายตาสามารถใส่แว่นได้หรือไม่ครับ ใส่ได้ปกติเลยครับ สอบปฏิบัติไม่ผ่านสามารถไปสอบได้อีกหรือเปล่าครับ ได้ครับ เราจะได้รับใบนัดมาอีกรอบ กรณีที่เราสอบไม่ผ่าน และจะมีอายุ เก้าสิบ วันนะครับ จองคิวทำใบขับขี่ได้ที่ไหนครับ จองผ่าน ดี แอล ที Smart Queue เลยครับ ต่อใบขับขี่จาก ห้า ปีเป็น ห้า ปีครับ น่าจะหมดอายุเมื่อต้นปีนี้เอง ยังไปต่อได้ไหมครับ ต่อได้นะครับ แต่ต้องสอบข้อเขียนใหม่ ใบอนุญาตขับรถสาธารณะใช้เวลาอบรมเท่าไหร่ครับ ระยะเวลาอบรม สาม ชั่วโมงนะครับ จะชำระภาษีรถสามารถชำระได้ที่ไหนบ้างครับ เว็บไซต์ e-service เลยครับ ลิงก์ใต้นี้เลย ใบขับขี่หมดอายุ ห้า ปีกว่าๆแล้วครับ ต้องทำอะไรบ้าง ถ้าขาดเกินกว่า สาม ปี ต้องทำการอบรม ทำข้อเขียน และสอบปฏิบัติใหม่นะครับ จะชำระภาษีรถสามารถชำระได้ที่ไหนบ้างครับ เว็บไซต์ e-service เลยครับ ลิงก์ใต้นี้เลย ไปทำใบขับขี่แต่งตัวยังไงครับ ยังไงก็ได้ให้สุภาพนะครับ ข้อสอบใบขับขี่มอเตอร์ไซค์กับรถยนต์ต่างกันไหมครับ หาแนวได้จากไหน เหมือนกันครับ ต่างกันแค่สอบปฏิบัติ แนวข้อสอบจากช่องเราก็มีนะครับ มีทั้ง Facebook และใน YouTube เราเลย อบรมใบขับขี่ออนไลน์แล้วไปต่อใบขับขี่ได้เลยใช่ไหมครับ ไปจองคิวนัดวันต่อได้เลยครับ ขนส่งเปิดวันเสาร์อาทิตย์ไหมคะ เห็นคิววันจันทร์ถึงศุกร์เต็มหมดเลย เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่เปิดให้บริการครับ ต่อใบขับขี่ใหม่ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ไหมครับ ใช้ครับ ต้องใช้ในการทำและการต่อเป็นหลักฐานประกอบคำขอตลอดครับ เป็นโรคลมชักแต่คิดว่าสามารถขับรถได้ทำใบขับขี่ได้ไหมครับ ต้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจครับ หากเป็นโรคที่เจ้าหน้าที่เห็นว่าอันตรายต่อการขับขี่จะไม่สามารถทำใบขับขี่ได้ครับ ขนส่งเปิดวันเสาร์อาทิตย์ไหมคะ เห็นคิววันจันทร์ถึงศุกร์เต็มหมดเลย เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่เปิดให้บริการครับ ไปทำใบขับขี่แต่งตัวยังไงครับ ยังไงก็ได้ให้สุภาพนะครับ ว่าจะไปต่อใบขับขี่จะต้องทำยังไงบ้างครับ จองคิวก่อนไปต่อทุกครั้งนะครับ ทำใบขับขี่รถจักรยานยนต์ต้องมีอายุเท่าไหร่ครับ ไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์นะครับ ข้อสอบใบขับขี่มอเตอร์ไซค์กับรถยนต์ต่างกันไหมครับ หาแนวได้จากไหน เหมือนกันครับ ต่างกันแค่สอบปฏิบัติ แนวข้อสอบจากช่องเราก็มีนะครับ มีทั้ง Facebook และใน YouTube เราเลย ตอนทดสอบสายตาสามารถใส่แว่นได้หรือไม่ครับ ใส่ได้ปกติเลยครับ สอบปฏิบัติไม่ผ่านสามารถไปสอบได้อีกหรือเปล่าครับ ได้ครับ เราจะได้รับใบนัดมาอีกรอบ กรณีที่เราสอบไม่ผ่าน และจะมีอายุ เก้าสิบ วันนะครับ อบรมใบขับขี่ออนไลน์แล้วไปต่อใบขับขี่ได้เลยใช่ไหมครับ ไปจองคิวนัดวันต่อได้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็มากดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่มาทดลองใช้แล้วคุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการไปสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ